ไปไป ไปเขา แห้งเลยที่เราคอย อืม
งามแห้ง ว่า
ตุ่มเหี้ยไว้
แล้วก็คือผูกเสียบกัน
เช่นแม็ก
เนี่ยขึ้นหัวด้วย
เห็นว่า
มันขึ้นหลังหูมันหน่อยนึง แต่มันก็นิ่งอยู่หรอก เปลี่ยนหมดแล้วนะสม
เปลี่ยนอยู่ดอก
เปลี่ยนนะ
แต่ว่ามัน บ่จับหลายท่านน่ะถ้าเลี้ยงเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่
แม็กบ่นยังไป
ไปอุ้มแม่
ของน้อย ส่วนก็มีอันนั้นอยู่ในหันท่านเนาะ แม่นว่าหันแม่น
นั่นมันเรียน
นี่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 
เรียนขึ้นไปอือ
อืม
อุ้ยน้ำบ่เลิกต้นไหม
น้อยน้ำได้จะมาเลิกเนาะ
ไป
หว่านแหปลาชะโดแม่น้ำมูล สำรวจบ้าง อืม
แหก็มีจนว่าแก็บ
เขาเล่น
ไปเขามึงเนี่ยโอ้ดักตำอยู่ คุ้งยุงคุ้งยุง
ในหันนะ
นี่บ่ชน
อืมแหมกวางเนาะหาหมดหมดกันนะน้ำเผามัน
ไปหอดเจ้าหุ่นนะเฮีย
เตือนไปนอนอยู่น้ำเผาน้ำหยังมันโดน
ตัวที่ข่อยพ่อมันม่อนตัวนี้ ตัวแรกตอนขึ้นมีเสียงที่ยังตัว ศพเหลี่ยมๆ ตัวนี้ไม่เกิดนี่
ก็สาม
ดูสีแล้วเนี่ยหันมาว่าเหยียบ ร้อนตีน
มันเหยียบข้าอยู่เนาะแม็กเนาะ
บกจับหลายแห้ง
หยา ไปตัวเดียว
กวมหักกวมเนี่ย
เห็นมึงเด้
มันเห็นไฟตัวเดียว
มันเห็นไฟตัวเดียว เจ้าแม่ก็ปลา
ปกติมันสิไฟสองไฟฟองอากาศได้ขึ้นสองหม่องบึ้มบึ้มเลยแต่มันถือสองตัว
เนาะ
เดี๋ยวใต้เพิ่นอยู่นี่ละมึง
นี่มันเห็นนั่นฟองอากาศขึ้นตัวเทียเดียวด้วยแต่ที่แรกเลยบ่เห็นขึ้นอีกเลย
สำเร็จแล้วไปเลยเนาะแม็กเนาะ
เนาะ งาม
งามแห้งเนาะ
ตัวไข่ตัวหนึ่ง
ไข่กูอยู่เสียวอยู่
อืมครับตามล่าปลาชะโดแม่น้ำมูลพูน ม่วนอยู่พุ่น ใหญ่เลย
แม่แม่เอ้า
คืออยู่ครับ ใส่ปลาลาลานี่คืออยู่ หัวปีบ่คือ
อี ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
ลัก
ที่ปวดแหแล้วง่ายเว้ย
ลักสามอยู่ดอกครับ คืออยู่
เฮียปกหลังบ่ยอมไฟอีกเตีย
นี่ครับใส่ ใส่เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับลามา ตอนหัวปีมันจะใส่ จิ๋วจิ๋ว เดี๋ยวไปล่อรุ่นใส่เต็มเต็มอยู่ฟังครับ
กดกันยาว
อย่างเงี้ยขึ้นเงี้ยคน นี่ตะบักจัด เสี้ยนแม็กกำลังปลดปลา ออกจากแห
แม็กเอาขึ้นโซ่เด้อนี่วัดมา
โซ่ข้าเหี้ยก็ได้
ไป
หาหมูปด
นี่ครับยกบางเส้นแม็ก
ยืนดีๆยืนดี
นั่งนั่งนั่งท่านนะจะยืนเออนี่ นี่เส้นแม็กโซ่อยู่นี่ครับนี่ ว่าสามโลอยู่บ่ครับ นี่ครับติดตามแต้มต่อไปท่านผู้ชมขอบคุณที่รับชมครับ เอาไปไปหัน เปิดฝาขึ้น
ไม่มีสายบัด